ครับ สวัสดีครับ วันนี้วัน พุธนะครับ เป็นวันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 เป็นวัน วิสาขบูชา Vesak Day นะครับ ที่นี่ก็อากาศ จะเริ่มว่าถ้าดูนะฮะ ก็ทึมๆ ใช่ไหมครับ ทึมๆ วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืนนี้นะครับจะมี พระจันทร์ให้ดูหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูทึมเหลือเกินนะครับ มีเมฆมีอะไรเยอะทีเดียวนะครับ ดูทึมๆ วันนี้ก็ เช่นเคยนะครับ ไปทำงาน เนื่องจากวันวิสาขบูชาก็ได้มีโอกาส สำรวมจิตใจอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาอย่างนี้ผมคิดว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้อง ร่างกายแข็งแรงนะครับ ซึ่งก็ทำได้ด้วยการออกกำลังกายก็เหมือนอย่างที่ผมกำลัง ออกกำลังกายอยู่ด้วยนี่นะครับ เดินไปด้วยพูดไปด้วย เพื่อที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ตอนนี้ผมก็จะออกมา เดินทุกวันนะครับ เดินเพื่อที่จะ ได้รับแดดนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับใน ตอนนี้ เพราะว่าโควิดตอนนี้ก็ 50,000 กว่านะฮะ เสียชีวิตไป 1,500 นะครับ ฟังดูก็ สำหรับหลายท่านก็เริ่มกลัวๆ โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆ นักเรียน AFS เนี่ยนะครับ ผมก็ยอมรับว่า พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะ เป็นห่วงเด็กๆนะครับ เรามีเด็กๆอยู่ 5 คนที่นี่ ที่เปรู 3 คนที่โคลัมเบีย นอกจากนั้นก็มีเด็กที่มาเรียนภาษามี มาเองนะครับ อีก1คน ก็มีเด็กเนี่ย9คนนะครับ เด็กเป็นอนาคตของชาติ ผม ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมก็คิดว่า ผมจะพยายามที่จะหาทางโดยเร็วที่สุดนะฮะ เมื่อสถานการณ์เปิด เพราะว่าเปรูจะเปิดวันที่ 10 พฤษภาคม แต่ความที่เปรูจะเปิดเป็น 4 step เดือนนี้ก็จะเปิด step เล็กๆนะครับ เป็น soft opening เดือนถัดไป ก็จะเปิดมากขึ้น ถัดไปก็เปิดมากขึ้น แล้วเขาก็บอกว่าประมาณเดือน ประมาณราวๆนู้นนะฮะ สิงหาก็น่าจะดีขึ้น ใช่ไหมครับ หมายถึงว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็จะเปิดเต็ม เดือนสิงหาคม ก็นานพอสมควรสำหรับ คนที่เป็นพ่อแม่นะฮะผมคิดว่า วันนี้ ผู้ปกครองท่านหนึ่งได้ส่งคลิป มาให้ผมดูนะครับเป็นคลิป ที่มีน้อง AFS เนี่ยพูดในอาร์เจนตินาซึ่ง น่าสงสารเหมือนกันนะฮะอาหารการกินก็มีไม่พอทีนี้ที่เปรูของผมก็เริ่มแล้วนะฮะ ผมก็พยายามที่จะทำยังไงดีเพราะว่ามีคนส่งข้อความมาหาผมส่วนตัวเหมือนกันบอกว่า อยากจะให้ทางสถานทูตช่วยเรื่องข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็ดูว่าจะ เป็นยังไงเพราะว่าปัญหาเนี่ยคือผมเนี่ยอยากจะช่วย แต่ว่าผมจะไปหาซื้อได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็เข้าคิวยาวทีเดียว สำหรับวันวิสาขบูชาอย่างที่พูดว่าถ้ามีเดือนเพ็ญก็จะดีนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะ ใช้โอกาสนี้ จุดเทียน เดินหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวผมดู คืนนี้เมื่อดึกกว่านี้หน่อยนะครับตอนนี้ก็โพลเพล โพลเพล แล้วความที่อากาศเย็นลงเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้ คิดว่าสถานการณ์โควิด ก็อาจจะ หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าที่นี่ก็ ถือว่าเป็นระดับท็อปทีเดียวแต่ตรงนี้เนี่ยมอง ดูนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อดีของที่นี่เพราะว่าที่นี่ คือกล้ายอมรับมีการตรวจมีอะไรต่างๆนานานะครับมีชุดตรวจเยอะซึ่งทำให้จำนวนตัวเลข สูงขึ้นเยอะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต่อสู้กันอยู่นะฮะบางทีผมก็เห็นนะฮะมันก็มีหลายแนวคิดอ่ะ บางคนก็บอกว่าถ้าเปิดประเทศเร็ว การติดเชื้อก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเปิดช้ามันก็จะมีปัญหาอีกว่า คนอยู่ไม่ไหวนะครับอยู่กันไม่ได้ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ต้องเดินต่อไปนะครับ ทีนี้ก็ต้องหาจุดสมดุลซึ่งกันและกันนะครับ ผมอยู่มา4 เดือน ย่างเดือนที่4นะครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องอยู่ โดยไม่ได้กลับมานะฮะหมายถึงว่า คือก่อนนั้นเนี่ยคิดว่ามาแป๊บเดียวสักเกือบไม่ถึงเดือนก็จะมี รายการกลับไปประเทศไทยหลายรายการในเรื่องของการประชุมเรื่องหลายอย่างนะครับได้มีโอกาสกลับแต่ว่า พอหลังจากเดือนกว่าๆทุกอย่างก็มาอยู่สภาพแบบนี้แล้วนะครับก็ ยอมรับสภาพความเป็นจริงก็พยายามต่อสู้ต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ทีนี้ ท่านก็เห็นนะครับผมก็เดินอยู่ใน ทำเนียบเนี่ยนะครับ ดูก็ช่วงนี้ คนสวนก็ไม่ได้มาคนสวนก็ไม่ได้มา ก็ แต่ว่าเราก็มีพ่อครัวแม่ครัว ก็มารดน้ำนะฮะต้นพริกของผมก็ดู เห็นไหมครับ ดูต้นพริก ก็จะมีพวกแมลงมีเพลี้ยมีอะไรเนี่ยนะฮะ หลายอย่างทีเดียวก็ ต้องรอตอนเปิด นะครับ ตอนเปิด ถึงจะมี คนที่มีความรู้ความชำนาญมาช่วยนะฮะนี่ต้นคริสต์มาสของผมก็ ดูเป็นสองสีนะครับ แต่ว่าเราพยายามปลูกหลายอย่างนะ ปลูก โหระพาโหระพานี่ใช้ได้เลยนะ โหระพานะครับดูโหระพานี่ใช้ได้เลย นะครับ ดีแต่ว่ากระเพราไม่ขึ้นนะฮะกระเพราไม่ขึ้น ก็พยายามต่อไปโหระพาอีก ที่หนึ่งนะครับ นี่ โหระพานะครับนี่ขึ้นใหญ่เลยเพราะว่าตรงนี้เจอแดดนะครับ แดดที่นี่จ้ามากจ้ามาก ก็ เพื่อนบ้านก็ไม่ได้เจอกันเลยแต่เพื่อนบ้านเขาจะ มีสระว่ายน้ำแต่สภาพดูยับเยินนะฮะสระว่ายน้ำเขา ตะไคร่เขียวเชียวเพราะว่าไม่มีคนมาทำความสะอาด แต่ว่าเขาก็ใช้วิธีอาบแดดแทนนะครับเพราะว่า เป็นธรรมเนียมของที่นี่อาบแดดผมก็เพิ่งมาเดินในแดดในช่วงนี้เพราะว่าอยู่เมืองไทยก็พยายามหลบแดดนะแต่ว่า เขาก็มีคนบอกว่า ถ้าได้วิตามิน ซีวิตามินดีเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมก็ เลยพยายามนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะก็พูดทักทายกันนะครับ ส่งความปรารถนาดีสำหรับวัน วิสาขบูชานะครับ ก็ หวังว่าทุกท่านนะครับ ด้วยบุญกุศลที่ทุกท่านทำมานะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ